โอเค มาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมในเฉพาะแบรนด์แบรนด์นี้เท่านั้น แล้วแบรนด์วันนี้ที่จะพูดถึงนะคือ Butterfly Thai Perfume ก็เป็นแบรนด์ที่ทำให้ผมเปลี่ยน attitude กับน้ำหอมคนไทยอ่ะทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นประตูบานแรก ๆ ที่ทำให้ผมเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ยอมรับในความเป็นน้ำหอมไทยมากนะครับ เมื่อก่อนตอนเรียนเราจะใช้พวกน้ำหอม counter brand เราจะไปเซ็นทรัลเราจะไปโรบินสันเพื่อที่จะไป test น้ำหอม ซื้อน้ำหอมพวก counter brand ราคาขวดละ สองสามพันนะครับมามาใส่แต่ว่าวันที่ได้ลองพวกน้ำหอมพวกเนี้ยผมคิดว่าเด็กกรุงเทพหลายๆคนถ้าเป็นพวกแบบแนวจตุจักรเขาน่าจะได้ใช้ของ Butterfly มานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมอ่ะเพิ่งมีโอกาสได้รู้จักกับ Butterfly ตอนที่เขาเกือบๆจะ repackage มาแพ็กเกจใหม่ตัวนี้ ตัวนี้เลยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมารีวิว จริงๆ อยากจะรีวิวประมาณสัก สิบ กลิ่นนะครับ โดยที่ตัดกลิ่นใหม่ออกไปทั้งหมดเลย พวกที่เป็น Reserve Collection พวกที่ไป Collab กับ Vibe ขอตัดออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นเหมือนกับตัวชูโรง ตัวที่ผมรู้สึกว่าคอนเซปต์ของ Butterfly Thai Perfume มันคือ Thai Perfume มันคือกลิ่นที่มีความเป็นไทยมากๆ ขอรีวิวดูตัวเฉพาะที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเอามารีวิวได้เข้ากับคอนเซปต์นะครับ วันนี้ AMORA กับน้ำหอม Butterfly สิบ กลิ่นครับก่อนอื่นขอพูดภาพรวมของ Butterfly ก่อน ผมมีความประทับใจกับ Butterfly โดยเฉพาะการที่ผมไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะ ผมรู้สึกว่าตัวพนักงาน train มาดี แม้จะซื้อแค่กล่องเดียว ขวดเดียวนะครับ ขวดประมาณแค่นี้ ราคาไม่กี่บาทครับ ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย บาท ประมาณนั้นแหละฮะ ไม่ถึง สี่ร้อย ผมรู้สึกว่าพนักงานค่อนข้างที่จะเต็มใจในการให้ลอง test กลิ่น นอกจากนั้นตอนที่เขาห่อใส่ถุงที่ดูดีนะครับ มีการเอาตัวสเปรย์ตัวนี้ไปฉีดที่นามบัตรของเขา นี่คือการบริการที่ดีครับ ซึ่งการบริการที่ดีของ Butterfly เนี่ยทำให้ผมมีความคาดหวังว่าถ้าผมสั่งสินค้า Butterfly ให้มาส่งที่บ้านแบบออนไลน์เนี่ย ทุกอย่างน่าจะทำคล้ายๆกัน แต่จริงๆผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึง เพราะว่าการบริการตอนที่ทำออนไลน์อ่ะผมรู้สึกเขาทำได้ไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยมีความพิเศษ ไม่ได้รู้สึกพิเศษ จะรู้สึกพิเศษตรงที่ยกตัวอย่างนะครับ เขาอาจจะมีแถมตัวนี้มาให้ ถ้าสั่งครบ สองพันห้าร้อย บาท นี่เป็นตัวแถมนะครับที่ผมได้มา แต่ปกติแบรนด์อื่นๆ เป็นเบสิกมากๆ เวลาเราสั่งน้ำหอมจากแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์บางตัว เขาก็มีตัว tester ให้ครับ ของ Butterfly ไม่ใช่ว่าไม่มี ของ Butterfly ก็มีนะครับ ตัวล่าสุดที่ผมสั่งเนี่ย ผมสั่งมาประมาณสัก เจ็ด กล่อง ใน เจ็ด กล่องเนี่ย เขาแถมตัว tester อยู่ที่ห้าตัวครับ ตัว tester จริงๆเขาดีนะครับ เพราะว่าเขาเอาตัวที่เขาไปขายแหละ ตัวที่ตัวที่เขาตั้งราคาขายไว้สัก หกสิบเก้า บาท สอง มิลลิลิตร นะครับ เป็นตัว tester ให้เราลองใช้เลย หัวเขาดีด้วยครับ พอไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์คนไทยเนี่ย Butterfly ค่อนข้างดี แต่มีปัญหาตรงที่นี่คือตัว tester ที่ผมได้ล็อตเดียวกันเลยนะครับ เขาให้ผมผมซื้อมาเจ็ดกล่อง แล้วเขาให้มาห้า ห้าอันครับ ในห้าอันที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้ครับ กฤษณา กำยาน กฤษณา กำยาน กฤษณา กำยาน และไอ้สองตัวนี้ก็กฤษณา กำยาน ให้มาเพื่อถามจริง เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวกฤษณา กำยานเนี่ย ถ้าใครเป็นแฟน Butterfly ต้องมีอยู่แล้วแหละ ต้องมีเป็นตัวตัวแรกๆเลยที่จะมี นี่คือหนึ่ง สอง คือถ้าตัว test ถ้าตัว tester มีหน้าที่ในการทำการตลาดให้คนได้กลิ่นใหม่ๆ เพื่อที่คนจะได้ตัดสินใจซื้อ ผมคิดว่าเขาทำการตลาดที่ผิดอยู่ เพราะวันนี้เขาให้ตัวซ้ำๆมาให้ผมใช้ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าชอบก็แค่ใช้ตัวกฤษณา กำยาน ทำไมต้องให้ตัวกฤษณา กำยานมาทั้งหมด เหมือนให้เพื่อพอผ่าน นี่คือเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยพอใจกับระบบการขายออนไลน์ของเอ่อ Butterfly Thai Perfume ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตนะครับ ตัว Butterfly Butterfly Thai Perfume เนี่ย ชัดเจนอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าตัวน้ำหอมเขาเนี่ยเป็นน้ำน้ำหอมที่ base เป็น oil ครับ base เป็นน้ำมันมะพร้าว มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีอย่างแรกเลยคือติดโคตรนาน แม้ว่าพนักงานจะบอกคุณว่ามันติดได้ แปด ชั่วโมงนะครับ ผมอะใช้ตัวบ่อยที่สุดคือกฤษณา กำยาน ไม่ครับ มันไม่ได้ติด แปด ชั่วโมง มันติดไปมากกว่า แปด ชั่วโมงอีก ใช้ หกโมงเช้ากลับมาบ้าน หกโมงเย็น ผมคิดว่ามันมีกลิ่นอยู่ครับ แล้วก็มันไม่ได้มีมีแค่กลิ่นที่ติดที่มือนะ มันมีกลิ่นที่ฟุ้งกระจายด้วย มันคนที่นั่งรถกลับมากับบ้านกับผมบางครั้งเขายังได้กลิ่นติดตอนกลับบ้านอยู่เลย นี่คือความดีงามของความเป็นแบบน้ำมันมะพร้าวอ่ะ มันทำให้ติดทนได้นานจริงๆ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกกลิ่นนะครับ โดยเฉพาะกฤษณา กำยานเนี่ยกลิ่นแนวไม้ๆติดทนค่อนข้างนาน แต่พวก citrus ก็อาจจะลดหลั่นกันไปสักหน่อย ข้อเสียของการใช้น้ำมันมะพร้าวเป็น base นะครับ มีข้อเสียอยู่ค่อนข้างเยอะ หนึ่งคือเก็บรักษาได้ไม่ค่อยนานครับ เราเราจะเคยเห็นพวกแบบไปโลตัสไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปพวกชั้นที่มันเป็นแบบน้ำมันมะพร้าวอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าพอมันไปอยู่ในที่เย็นๆอ่ะ น้ำมันน้ำมันมะพร้าวเปลี่ยนรูปได้ครับ การเปลี่ยนรูปได้ผมผมคิดว่ามันทำให้ตัวน้ำมันมะพร้าวอ่ะมันจับตัวแข็งตัว แล้วมันทำให้มีผลต่อสเปรย์ของเขาครับทำให้การกระจายตัวของสเปรย์เนี่ยหนึ่งคือกระจายตัวได้ไม่ดี สองคือตัวที่เป็น citrus เนี่ยมันจะไปยิ่งมันจะยิ่งทำปฏิกิริยาทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนสีครับ โดยเฉพาะจากสีขาวๆเป็นสีดำตัวนี้เพิ่งซื้อไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น citrus ที่ใช้มาเป็นปีแล้วเนี่ย มันจะมีความดำของมัน บีบก็บีบเป็นหยดครับ ไอตัวที่ผมบอกว่ามันเป็นเหมือนน้ำมันอ่ะ ให้คุณนึกภาพไว้แบบเหมือนคุณกินมาม่า แล้วมันจะมีน้ำมันที่จะให้ใช่ไหม มันเป็นน้ำมันเหมือนประมาณนั้นเลย น้ำมันที่ทำให้เหมือนกับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียแล้ว แล้วผมก็ทิ้งไปแล้ว แต่แต่เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆกลิ่นมันก็ยังอยู่ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เอาไป ทาไว้กับมือมันมันอาจจะทิ้งรอยดำๆแต่จริงๆกลิ่นมันก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เลยไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดู นี่เลยเป็นข้อดีและข้อเสียของตัว Butterfly แล้วก็ตัว น้ำหอมที่ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นเบส อีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัว Butterfly Thai Perfume นะครับ คือเขาจะมีการตั้งชื่ออยู่สองแบบ แบบแรกคือบอกตรงๆเลยครับว่าตัวนี้มีตัวโน้ตที่สำคัญคืออะไร ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ตัวที่ผมบอกว่าผมชอบคือไม้กฤษณากำยาน ความเป็นไม้กฤษณากำยานของเขาอ่ะคือความ linear ครับ ความ linear ในที่นี้คือไม่ว่าจะ top note middle note base note อ่ะมันก็จะเป็นกฤษณากำยาน กฤษณากำยานมันเหมือนที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ผมอ่ะถ้าเขาโฆษณาแบบนี้ ถ้าเขาบอกมาแบบนี้ ผมก็จะมีความคาดหวังว่าตัวโน้ตแบบกฤษณา มันจะตะโกนใส่หน้าผมเลย มันจะตะโกนว่ากฤษณา มันจะตะโกนเป็นกลิ่นที่เป็นกฤษณามากๆ และผมก็รู้สึกว่ากฤษณาของ Butterfly มันก็เป็นกฤษณาจริงๆครับ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวอูดในในแบรนด์ของแบรนด์อื่นก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่ว่ามันเป็นกฤษณาแบบนั้น มันเป็นกฤษณาที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบ แล้วถามว่าผู้หญิงหลายๆคนชอบใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบกลิ่นประมาณนี้แบบนี้ก็มีนะครับ แพรพลับพลึงตัวนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันครับ แพรก็ชัดเจน ตัวพลับพลึงก็ชัดเจน การตั้งชื่ออีกแบบหนึ่งของเขานะครับ คือการตั้งชื่อแบบเราเดายากอะเราเดายากว่าเฮ้ยมันจะออกเป็นประมาณไหน ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวที่ชื่อว่าฝนแรกครับ ฝนแรกในความคิดของผม ผมว่าคิดว่าเฮ้ยกลิ่นเขาน่าจะผสมผสานนะ กลิ่นเขาน่าจะเป็นแบบเชิง aquatic ไหมแต่ aquatic เอ้ยมันจะใช้ในฤดูร้อนได้หรือเปล่า เพราะ aquatic ในบางครั้งมันก็ มันก็เหมาะสำหรับฤดูร้อน แต่ความเป็นฝนแรก หรือว่ามันจะเป็นกลิ่นในเชิงที่ใช้ได้ในฤดูฝนอาจจะมีความเขียวหน่อย แบบนี้ก็ทายาก แต่ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมาลองฉีดแล้วก็รีวิวให้ดูกับอีกกลิ่นหนึ่งที่ชื่อว่ากลิ่นโคลนสาบควายครับจำง่ายๆ กลิ่นโคลนสาบควาย เอ้ยมันจะเป็นแบบไหน มันก็น่าที่จะทำให้ เป็นตัวเรียกลูกค้าให้ขอลอง tester ดูว่าขอฉีดให้ดูหน่อยว่ามันจะเป็นแบบไหน มารีวิวดูทีละกลิ่นครับ ตัวแรกครับ signature แล้วก็เบอร์หนึ่งขายดีเบอร์หนึ่งของ Butterfly แล้วมันเป็นตัวที่เปิดประตูให้ผมซื้อตัวอื่นเป็น มันเป็นเหมือนตัวเรียกเพื่อนอะถ้าคุณชอบโมเดลกันดั้มคุณซื้อกันดั้มตัวแรกมาแล้วมันเป็นตัวเรียกเพื่อนให้คุณเอากันดั้มตัวอื่นมานี่คือตัวแรกของผมครับสำหรับ Butterfly ตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าจริงๆฉีดบ่อยมากนะครับฉีดในหลายโอกาสมากๆแม้ว่าบางครั้งฤดูร้อนผมยังฉีดเลยจริงๆตัวนี้เหมาะสำหรับ ความเป็นฤดูหนาวนะครับความเป็น กลางคืนคุณไป คุณไปร้านอาหารที่มีแอร์ตัวนี้เหมาะครับมันฟุ้งกระจายค่อนข้างดี กลิ่นมันแบบนี้กลิ่นมันหอมแบบ แบบไม้กฤษณา Butterfly อ่ะผมจะบอกว่าเป็นไม้กฤษณาไทยผมก็ไม่ไม่สามารถบอกแบบนั้นได้นะเพราะว่าหลายๆแบรนด์อ่ะเขาไม่ทำไม้กฤษณาออกมากลิ่นนี้เลยครับแต่ว่ามันเป็น ผมผมรู้สึกว่านี่มันคือ signature ของของ Butterfly ผู้เดียวเท่านั้นเลยที่จะเป็นไม้กฤษณาแบบนี้ หอมแบบอื่นด้วยจริงๆตัวนี้ หอมหอมแบบพวกดอกไม้หอมแบบพวกกำยานแบบเข้ามานิดนึงแต่มันก็จะเป็นกลิ่นที่ linear ไปแบบนี้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเอ่อ top note middle note base note เป็นแบบนี้ไปจนถึงสิบสองชั่วโมงอ่ะตัวนี้เลยผมไม่ไม่รีวิวอะไรมากแต่ว่าตัวนี้มันคือตัวที่ผมให้เป็นแบบ legendary อ่ะเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่า ถ้าไม่เรียกว่า legendary มันจะทำให้ Butterfly ไม่ได้มีกลิ่นอื่นๆตามมามันจะทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถเรียกพรรคพวกกลิ่นอื่นๆของ Butterfly เข้ามาในคอลเลกชันน้ำหอมของผมได้ครับกลิ่นนี้จริงๆผม จริงๆผมก็อยากจะให้สิบเต็มสิบนะแต่ว่าด้วยความที่ผมรู้สึกว่าผมอะชอบมากแต่คนใกล้เคียงคนข้างๆอะ คนที่ชอบก็ชอบคนที่ไม่ชอบคือแหวะคือแบบ เบือนหน้าหนีนี่คือข้อควรระวังของ Butterfly นะครับมันอาจจะบอกได้ไม่เต็มปากว่าใช้ได้ทุกโอกาสมันอาจจะบอกไม่บอกไม่ได้เต็มปากว่า คุณซื้อให้คุณซื้อตัวนี้ให้เพื่อนใช้แล้วเพื่อนคุณชอบมันแน่นอนมันพูดแบบนั้นพูดยากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวนี้แม้ว่ากลิ่นสำหรับผมมันคือ Legendary แต่ถ้าผมจะให้คะแนนผมจะตัดคะแนนข้อนั้นออกผมเลยให้สักเก้าครับในความเต็มสิบของมันครับ ตัวที่สอง คือตัวที่ชื่อคล้ายๆกันครับควันไม้กฤษณาครับ ตัวนี้ความรู้สึกแรกผมซื้อตัวไม้กฤษณากำยานก่อน ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันควรที่จะเป็นไม้กฤษณากำยานที่มีความแบบใส่ incense เข้าไปใส่กลิ่นของควันเข้าไปมันทำให้ไม้กฤษณาดูหนักขึ้นดูแน่นขึ้นนี่คือความรู้สึกแรกในตอนก่อนที่ผมจะซื้อ ความรู้สึกจริงๆของ ตัวไม้กฤษตัวควันไม้กฤษณาเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆมันคือไม้กฤษณาแบบแบรนด์อื่นอะเพราะว่าตัวนี้มันคือ signature ไปแล้วใช่ไหมมันคือไม้กฤษณาของตัว Butterfly แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาเอาออกมาเพื่อให้มันดู safe ขึ้นถ้าใครที่เคยไปดมไม้กฤษณาของแบรนด์อื่น oud ของแบรนด์อื่นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างชาติมันก็จะทำออกมาเป็นไม้กฤษณาประมาณนี้ครับ มันจะมีความ smoke ที่ว่าเหมือนเป็น smoke แบบน้ำมันอะน้ำมันพวกน้ำมันเบนซินเหมือนประมาณนั้นเลยน้ำมันแบบนี้มาราดบนกองไม้กฤษณาควันที่ออกมามันคือควันที่เป็นกลิ่นของตัวควันไม้กฤษณาตัวนี้นี่แหละ ตัวนี้ ใช้ในโอกาสที่ค่อนข้างยากครับถ้าจะถามก็ใช้ในโอกาสคล้ายๆกันใช้โอกาสกลางคืนไปร้านอาหารนะครับแล้วก็ พวกหน้าหนาวก็เหมาะสำหรับมันนะครับแต่ถามว่ากลิ่นมันใช่ตามที่ผมชอบไหมผมคิดว่าตัวนี้ยิ่งใช้ยากกว่าตัวกฤษณากำยานเพราะ มันไม่ได้หอมแบบกฤษณากำยานมันหอมมันหอมแบบมีความแขกแขกอาหรับเข้ามาหน่อยแต่ไม่ได้สุดทางไปทางเครื่องเทศแบบนั้นครับ ตัวนี้ผมเลยรู้สึกว่ากลิ่นกลางๆให้ประมาณห้าให้ประมาณหกนี่ครับระดับความชอบของตัวผมเองนะครับอันนี้เอาเฉพาะกลิ่นเลยนะ performance ของมันดีทุกตัวครับการติดทนนานค่อนข้างดีการกระจายตัวหลายๆตัวค่อนข้างดีไปดูตัวต่อไปครับตัวนี้ผมคิดว่ามันคือตัวนี้ถ้ามันคือ king ตัวนี้คือ queen ครับตัวที่ชื่อว่าพลับพลึงแพรครับ คุณรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ตัวแพรถูกเอามาใช้คือคือตัวแม่มันมาจาก Jo Malone ที่เป็น English Pear and Freesia ตัวแพรที่บวกด้วยตัวดอกไม้ขาวครับแล้วมันก็มีหลายแบรนด์มากๆที่พยายามที่จะเอาตัวแบบนั้นมาใช้เพราะฉะนั้น look ของคนที่ใช้ก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูคุณหนูที่ดู innocent ผู้หญิงที่ดูผู้ผู้ดีนี่คือ look ของมันแล้วก็พอเอามาปรับใช้กับความเป็นไทยดอกไม้ขาวเหมือนกันแต่เป็นดอกไม้ขาวแบบไทยพลับพลึงครับเลยเป็นตัวที่ Butterfly เอามาใช้แล้วผมก็รู้สึกว่าใช้แล้ว work ด้วยเพราะคนชอบแล้วก็มันคือ queen มันคือตัวที่ขายได้ดีอันดับ หนึ่งในสามแหละหนึ่งในสามผมคิดว่าน่าจะอันดับสองนะรองจากตัวกฤษณากำยานครับ ตัวนี้ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากครับมันคือความ linear ที่เป็นแบบแบบสากลมากๆมันคือคนชอบได้ไม่ยากมันคือกลิ่นแพรที่ขึ้นมาก่อนพอขึ้นมาสักพักเสร็จมาเป็นกลิ่น middle note เนี่ยคุณก็จะได้กลิ่นแบบดอกไม้ขาวแล้วครับดอกไม้ขาวแบบไทยๆนี่คือการ adapt จากความเป็น Pear and Freesia adapt พวกนั้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้ ซื้อคือคือจริงๆผมก็ซื้อตัวนี้เผื่อไว้ผมรู้สึกว่าถ้าผมจะเอาไปจับฉลากในงานปาร์ตี้อ่ะมีสาวๆอยู่ค่อนข้างเยอะสัดส่วนผู้ชายอยู่สักสามสิบอีกเจ็ดสิบคือผู้หญิงผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมีโอกาสที่ผู้หญิงจะจับฉลากได้เยอะกว่า ผมจะเอาน้ำหอมสักหนึ่งตัวที่เป็นแบบแนวผู้หญิงเลยนะไปให้เป็นของขวัญตัวนี้ไม่ยากครับตัวนี้ผู้หญิงชอบได้ไม่ยากมีความเป็นสากลค่อนข้างสูง ผมไม่ขอให้คะแนนแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันในความที่เป็นแบบใส่ไปทำงานนะครับก็เลยแนะนำแล้วกันแนะนำให้ผู้หญิงซื้อนะครับตัวต่อไปครับชื่อว่า ส้มสีทองครับ เป็นตัวที่มีความ linear มากๆ ส้มที่มันมันมีความเปรี้ยวมากๆ กลิ่นของตัวนี้มันคือส้มที่แบบส้มเปรี้ยวอ่ะ ส้มที่ไม่ใช่ส้มโชกุน ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มหวานๆที่พวกเรากินอ่ะ มันมันคือส้มเหมือนส้มเกลี้ยงที่มันมีความเปรี้ยวนำความหวาน มันไม่ มันไม่สามารถเรียกว่าเปรี้ยวอมหวานได้เลย แล้วตัวนี้แม้ว่าผมจะใส่ไปข้างนอกนะครับ ตัวนี้มันยังมีความ linear ที่ชัดเจนมากๆ ไอ้เปรี้ยวของส้มเนี่ยมันอยู่ทั้งโน้ตแรกเลยผ่านไป สิบ นาที มันก็ยังเปรี้ยวอยู่ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ตัวนี้มันก็จะมีความเปรี้ยว ตัวนี้จะเสี่ยงต่อการที่จะแบบทำให้ตัวน้ำมัน มะพร้าวอ่ะเสียง่ายที่สุด เพราะมันคือ citrus ที่โดดเด่นที่สุด ตัวนี้กับตัวใบมะม่วง ผมคิดว่ามันไปค่อนข้างง่ายนะครับ ถามว่าความชอบผมชอบไหม ผมรู้สึกว่ามันตะโกนคำว่าส้มเปรี้ยวๆให้ผมได้กลิ่นเยอะเกินไป ผมรู้สึกว่าแม้ว่าผมจะคาดหวังว่ามันก็คือส้มเปรี้ยวนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นอื่นเข้ามาให้เราเลยครับ มันมีกลิ่นส้มส้มที่มันไม่ได้อมหวาน มันกลิ่นส้มที่เปรี้ยวจัดๆ มันไม่ได้ส้มสีทองที่แบบส้มที่ดูพรีเมียมมากเท่าไหร่ ผมเลยรู้สึกว่าความชอบของผมผมให้สัก ห้าสักหก โดยประมาณนะครับ ใส่ในตอนหน้าร้อนเพื่อเรียกความสดชื่นให้กับคนใส่ ตัวต่อไปครับ ตัวแนวส้มเหมือนกัน แนว citrus นะครับ แต่ว่าใช้ตัวส้มโอครับ ซึ่งส้มโอจริงๆ ถ้าคุณติดตามเรื่องของวงการน้ำหอมอ่ะ ตอนปีที่เรา สองพันยี่สิบเอ็ด มันมีการแข่งขันชื่อว่า The Artistic of Scent นะครับ ครั้งที่หนึ่งเลย โจทย์ตอนตอนนั้นน่ะเป็นส้มโอ ผมผมก็มีโอกาสได้ซื้อตัวที่ชนะเป็นชนะเลิศจากคณะกรรมการนะครับของ Artepole ที่ชื่อว่า Secret Valley นะครับ No One Knows ตัวนั้นน่ะผมรู้สึกโอ้เป็น Legendary อีกตัวหนึ่งทำไมถึงเป็น Legendary ครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมาะสมแล้วอะที่จะให้ความเป็นแชมป์ของมัน กลิ่น top note มันคือกลิ่นส้มโอที่ชัดเจน กลิ่น middle มันคือกลิ่นผสมผสานที่ผมแยกไม่ออกมากๆว่า มันผมผมก็ในในฐานะเป็นนักปรุงคนหนึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่นแบบนั้นนะแกะตัวโน้ตยากๆมากๆนะครับ แกะตัวโน้ตแล้วก็อยากจะลองเอาดอกไม้คล้ายๆกันมาลองดูรสชาติแบบนั้นทำไม่ได้ครับ มันมีความเป็นผสมผสานจนเราแยกจมูกไม่ออก ผมชอบกลิ่นแบบนั้นมากๆ มันมีความเป็น Legendary ในมุมมองของผมนะครับ มาดูกลิ่นของตัว Butterfly ครับว่าจะสู้ตัว Artepole Secret Valley No One Knows ได้ไหมครับ ตัวนี้ มีความโดดเด่นที่ความเป็นส้มโอมันมันจี๊ดมากกว่า มันพุ่งมากกว่าใน top note นะครับ ผมเคยใช้มันแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าในตัว middle note กับตัว base note เนี่ย ความเป็นเปรี้ยวความเปรี้ยวของส้มโอเนี่ยมันไม่ได้จี๊ดมากในตัวในตัวกลางแล้วก็ตัวปลาย ซึ่งมันมีความเป็นดอกไม้เข้ามาตัด มันมีความที่ไม่ได้linear มากเท่ากับตัวส้มสีทอง ผมมีความรู้สึกว่าตัว middle note ก็ดีครับ ตัวนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าสู้ได้กับตัว Artepole Secret Valley No One Knows สู้ได้ครับ แต่ตัวนั้นอ่ะมันคือ สิบ เต็ม สิบสำหรับผม ตัวนี้มันคือ แปด เต็ม สิบ แล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะซื้อตัวนี้ไปให้เพื่อนเขาจะชอบได้ไม่ยากครับ คนที่ได้รับของนะครับ คุณจะใช้มันในตอนไหน หน้าร้อนครับ ก็ค่อนข้างเหมาะใส่ไปทำงานก็ได้ เรียกความสดชื่นให้คุณในตอนเช้า ได้ค่อนข้างดี เพราะมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดตอนที่คุณขับรถตอนที่คุณ นั่งรถไฟฟ้าตอนที่ไปอยู่ที่ทำงานแล้ว ความเปรี้ยวมันจะลดลงความหอมมันจะมากขึ้น ความหอมหวานๆของดอกไม้นะครับ ไปตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมรู้สึกว่าทางตัว Butterfly จะค่อนข้างที่จะโปรโมทว่าตัวนี้ขายได้ค่อนข้างดีครับ แม้ว่าจริงๆ อายุออกมาน่าจะไม่น่าเกิน สาม ปีนะ น่าจะเป็นหนึ่งในกลิ่นใหม่ของเขาอยู่ ชื่อว่าเชอรี่หญ้าฝรั่นครับ คำว่าหญ้าฝรั่นในที่นี้ไม่ใช่หญ้านะครับ แต่ว่ามันเป็นเกสรของดอกไม้ ซึ่งมันมีกลิ่นไปในโทนเครื่องเทศครับ มันไม่ใช่ floral เลย มันไปกลิ่นประมาณนั้น ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามันมันขายได้ดีครับ เลยลองซื้อมาดูจริงๆ ผมก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่น่าจะเข้ากับผู้ชาย มันไม่น่าจะเข้ากับผมมากเท่าไหร่ ข้อสังเกตตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือความเป็นสีแดงตรงนี้ครับ นี่คือ ความเป็นเชอร์รี่ เน้นความเป็นเชอร์รี่มากๆครับ มันในตัว top note อ่ะด้วยความที่มันเป็นเชอร์รี่นำ มันมีความรู้สึกว่าผมผมนะครับ ในความรู้สึกผมอ่ะผมรู้สึกเหมือนกับยาแก้ไอที่ผมกินเมื่อตอนเด็กนี่คือกลิ่นของเชอร์รี่ ผมนึกถึงกลิ่นของ เชอร์รี่ดองของ Swensen's มันคือกลิ่นเชอร์รี่ประมาณนั้น ซึ่งผมไม่ชอบ ผมไม่ค่อยชอบกับกลิ่นประมาณนี้ กลิ่นตัวหญ้าฝรั่นพอมันอยู่ใน middle note พอมันอยู่ใน base note เนี่ยหญ้าฝรั่นมันมาแล้วครับ หญ้าฝรั่นในที่นี้เนี่ยมันมีกลิ่นของความแห้งครับ มันไปกลิ่นของโทนเค็มด้วยซ้ำ ผมก็เลยในช่วงแรกอ่ะฉีดได้อยู่สองครั้งไม่ฉีดเลย ผมวางมันไว้เฉยๆ สักพักลองลองแบบผ่านมาสักเดือนสองเดือนอ่ะมันยังเต็มขวดเอามาลองฉีดดูก็ได้ ฉีดดูแบบฉีดก่อนนอนฉีดอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยผมรู้สึกว่าตอนก่อนนอนอ่ะมันทำให้ช่วงเวลาหน้าหนาว เวลาฉีดก่อนนอนอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกสบายขึ้น มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น มันทำให้บรรยากาศมันดูน่ากิน มันมันทำให้บรรยากาศมันดูน่าง่วงนอน ผมรู้สึกว่ามันสร้างความ relax ให้กับคนใส่ได้นะครับ ตัวตัวเชอร์รี่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ผมชอบมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่ได้เกินความคาดหมาย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ แต่ด้วยความที่มันขายดี ผมก็เลยรู้สึกว่าสำหรับผม ผมเฉยๆ สำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณชอบเชอร์รี่อยู่แล้ว คุณไป Swensen's คุณกินเชอร์รี่แบบนั้นได้ คุณไม่รู้สึก anti กับกลิ่นเชอร์รี่แบบนั้น ลองเอาไปลองเอาไปใช้ดูครับสำหรับผม ผมรู้สึกว่าด้วยความชอบของกลิ่น โดยภาพรวมนะครับ ทั้ง top note middle note แล้วก็ base note เนี่ย ผมให้มันอยู่สักประมาณ เมื่อก่อนให้อยู่สักประมาณ ห้า ตอนนี้ให้อยู่สักประมาณ หกจุดห้า มั้งขึ้นมาสักหน่อยสำหรับตัว Cherry and Saffron ตัวต่อไปครับมีชื่อว่าบัวหลวงครับ ชัดเจนว่าตัวนี้ใช้ มันต้องเป็นกลิ่นแบบกลิ่นดอกบัวแน่นอน ผมก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่า ตั้งความหวังมันไว้เยอะครับ มาลองดูครับว่ากลิ่นมันจะเป็นแบบไหน สำหรับผมนะมันมันเป็นกลิ่นของหมู่มวลดอกไม้มันมันอาจจะมีกลิ่นของดอกบัวที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมาะกับผม มันอาจจะไม่เหมาะกับ คนรุ่นเดียวผมที่เป็นผู้หญิงเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าถ้าเหมาะมันอาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่ มันอาจจะเหมาะกับคนที่คนที่แบบดูลุคไทยๆหน่อย ถ้าที่ทำงานคุณมี เพื่อนร่วมงานที่เป็นรุ่นพี่ แล้วก็เขาชอบใส่ชุดไทยมาทำงานแบบองค์กรคุณให้ใส่อิสระเลย จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ คนที่มีลุคไทยๆครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ ผมรู้สึกว่ามันจะเข้ากับเขาอะมันมีลุคที่ผมจะบอกว่าเป็นลุคไทยๆที่มีอายุค่อนข้างเยอะนิดนึง น่าจะเหมาะสำหรับตัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผู้ชายก็น่าจะใช้ได้ ผู้ชายที่มาดแต่งตัวไทยๆ นี่คือดอกไม้ของไทย แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจน ความชอบของผม ผมไม่ชอบความฟุ้งกระจายค่อนข้างดีครับ ผมให้ตัวนี้อยู่สักหกเต็มสิบสำหรับตัวผม ไปดูตัวต่อไปครับ ตัววานิลาครับ วานิลาเป็นตัวที่ผมตั้งความหวังไว้เลย ผมผมชอบกลิ่นของกิน แล้วผมก็ได้ซื้อทั้งของไทยของต่างประเทศกลิ่นวานิลาเนี่ย ทุกคนจะ blend ในความที่เป็นวานิลาที่โทนน่ากิน วานิลาบางตัวอาจจะบวกด้วยความเป็น fruity ถ้าผมจะชอบอาจจะเป็นของบอสบอสโทถ้าเป็นตัววานิลาที่เป็นวานิลาจัดๆนะครับ อาจจะเป็นตัวของวานิลาคลับของ Lab Profumo ที่ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเป็นตัววานิลาที่ look ดูขรึมๆหน่อย แล้วก็เหมาะสำหรับไปใช้ตอนกลางคืน ผมก็ให้ตัวของ Jean Paul Le Male นะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็น aromatic สามารถใส่ไปกลางคืนได้ดูน่ากินน่ากินด้วย ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ผมซื้อมาเพราะผมคาดหวังกับกลิ่นวานิลาครับวานิลาของ Butterfly นะครับ เป็นกลิ่นวานิลาที่ผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูน่ากิน ผมจริงผมใช้หลายรอบเลยนะครับ แต่ว่าฉีดอีกรอบนึงก็เหมือนเดิมครับ มันก็ยังเป็นกลิ่นวานิลาที่ทื่อๆ เอ่อ เมื่อกี้อะผมกลิ่นมาก่อนใช่ไหม ผมรู้สึกว่าวานิลา ถ้ามันเป็นวานิลาตัวเดียวนะ มันต้องเป็นวานิลาหนักๆแบบวานิลาคลับของ Lab Profumo แต่วานิลาของ Lab Profumo เนี่ย มันจะมีความหวานเหมือนใส่น้ำผึ้งเข้ามา มันจะมีกลิ่นนั้นครับ ทำให้เรารู้สึกว่าแม้ว่ามันจะหนัก แต่มันยังดูน่ากิน มันยังดูมีความหวานมาตัด แต่ตัวนี้มันดูวานิลาวานิลาวานิลาที่เกินไปแล้วความเอามาเอา ตัวอื่นมาตัด อาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เอาผลไม้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัดเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นดอกไม้ขาวก็ได้ แต่ดอกไม้ขาวมันไม่ได้ทำให้รสวานิลามันดูน่ากินขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ผ่าน ถ้าในความที่ทำให้ผม ซื้อเพราะมันเป็นน้ำหอมในกลุ่มของเกอร์มอน ในกลุ่มของของกิน ตัวนี้ยังไม่ผ่านสำหรับผม คะแนนที่ผมให้น่าจะให้คะแนนประมาณสักหก หกครึ่งประมาณนั้นครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นกลิ่นหนึ่งในกลิ่นใหม่ที่น่าจะออกสักปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวนี้มีชื่อว่าฝนแรกครับ ตัวนี้ที่ผมก็ คาดไม่ ผมไม่ได้ดูโน้ตมาก่อนนะครับ แต่ผมคาดว่ามันน่าจะเป็น aquatic หรือไม่ก็เป็นพวกแบบ aromatic น่าจะเป็นประมาณนั้น เอาจริงๆตัวนี้ผมไม่เคยได้ดมก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่ง unbox พอ unbox เสร็จก็แกะ แกะแล้ว เอามาใช้เลย ตัวนี้มีความแปลกนิดนึง เพราะ ตัวพวกนี้มีความเป็นไทยหมดเลย ตัวพวกนี้มีความแบบบอกตัวโน้ตที่ชัดเจน ตัวฝนแรกมันคือน้ำหอมผู้ชายแบบพิมพ์นิยมอะน้ำแนวที่ผู้ชายใส่ใส่กันแนวที่สามารถหาซื้อได้พวกในห้าง แนวพวก Tros แนวพวก Exit แนวพวกที่ขายใน Modern Trade อ่ะ นี่คือความเป็นฝนแรกที่ผมรู้สึก เอ่อ มันทำให้ผมรู้สึกว่า character ของความเป็น Butterfly Thai Perfume มันไม่ไปด้วยกัน เอาผมรู้สึก Butterfly Thai Perfume ทำเป็นลายลายนี้ มันไม่น่าจะเป็นกลิ่นประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันที่มันจะมีกลิ่นประมาณนั้น กลิ่นที่มันเป็นสากล กลิ่นที่มันเป็น mass ของผู้ชายเข้ามาอยู่ในลายสักตัวหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันบอกโน้ตไม่ได้ว่าตัวไหนที่เป็นตัวที่เด่นที่สุด ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวตัวที่ตัวที่มันเป็นพิมพ์นิยมของผู้ชาย คือกลิ่นของ citrus เข้ามาใช่ไหมกลิ่น citrus เข้ามาแล้วมันจะเป็นกลิ่นของดอกไม้เข้ามาตัด แล้วก็ให้กลิ่นของพวกความสดชื่นเข้ามา นี่คือตัวฝนแรกครับ ซึ่งกลางๆมากๆ กลางๆมากๆ ไม่ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เยอะ ยังไม่เคยรีวิวตัว performance นะครับ แต่ผมว่ารู้สึกว่าอยู่ที่ประมาณหกสำหรับผมครับ ก็ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ชื่อว่ากลิ่นโคลนสาบควายครับ มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียเยอะ ถามว่าไป Butterfly ซื้อตัวไหนดี หลายๆคนแนะนำตัวกลิ่นโคลนสาบควาย โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ มันอาจจะเหมาะสำหรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง กลิ่นตัวนี้ เอาไงดี ผมรู้สึกว่า จะนึกถึงอันแรกอะเป็นน้ำหอมแนวเครื่องเทศ น้ำหอมแนวเครื่องเทศแบบ แบบเครื่องเทศซ่าๆขึ้นนิดหนึ่งนะครับ มันมันจะมีความรู้สึกว่า ผมกำลังใช้น้ำหอมสไตล์ blue ที่ใช้เครื่องเทศเข้ามา แต่มันก็จะไม่ออกไปทางสไตล์ blue จ๋าๆ มีความเป็นผู้ชายไหมใช่ เพราะมันออกสไตล์ blue ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในน้ำหอมของผู้ชาย เอ่อชอบไหม ผมรู้สึกว่าได้อยู่นะ มันมันก็ไม่ได้แบบเป็น blue ที่ลอกเพื่อนมาเป็น blue ที่ซ้ำกับเพื่อน มันเป็น blue ที่ผมจะไปใช้ในชีวิตประจำวันใส่ไปทำงาน ไม่ยาก ใส่ไปกลางคืนก็ได้ เรียกความสดชื่น เรียกความ active มีกลิ่นเครื่องเทศที่เอาไปตัดกับกลิ่นของ citrus ที่ค่อนข้างดีครับ ตัวนี้เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผ่านเหมือนกัน แต่ ไม่ได้จะไม่ได้คิดว่ามันคือ mass ที่คนจะซื้อแล้วชอบทุกคนนะครับ ตัวนี้ผมก็ให้อยู่สักประมาณ เจ็ดจุดห้า นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Butterfly Thai Perfume ครับ ผมคิดว่ามันอาจจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมจะลง detail ลึกๆสำหรับแต่ละตัว เพราะจริงๆ แต่ละตัวแม้เขาจะบอกว่าค่าเฉลี่ยของทุกตัวเขาจะอยู่ได้ประมาณสัก แปด ชั่วโมง แต่มันก็จะมีตัวหนึ่งต่ำไอ้ตัวเนี้ยตัวดึงเพื่อนเลยครับ นี่ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ ไว้ติดตามกันอีกรอบครับสำหรับ AMORA วันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ AMORA ที่เขียนกลับหลังว่า Aroma นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ